อืม อู้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับวันนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ แม่นกครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ระเบิดครับ สวัสดีครับระเบิดตามมาพริกพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาแกงเห็ดตาบใหญ่พี่น้องเบิ่งอือตาอ่อนซ้อน
ใหญ่แห้งอันนี้เด้อค่ะพี่น้องใหญ่กว่านิ้วมืออีก
ดอกใหญ่ๆจุ่มๆเลย
นี่ เห็นบ่ ใหญ่แห้งนี่ดอกนี้แห้งใหญ่พอดำ
แม่น ทั้งใหญ่ทั้งอ้วน
อืมใหญ่แห้ง
เบิ่งเบิ่งใส่กันก็นิ้วมือโลด
นิ้ว
ต่างกันหลายครับ
นิ้วมือ
แม่น
น้อยไปเลยค่ะพี่น้อง
น้ำเฮาก็เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศอยู่เทิงเที่ยงครับมื้อนี้อื้อฟ้าหลังฝนตกใหม่พี่น้อง ไห้มันครับ
เฮ้ยตำบักพริก
เออตำพริกแล้วล่ะบ่
อันดับแรกใส่อันนี้ก่อนบ่พอดำ
บ่แล้วใส่พริกก่อนแม่นกอันนั้นถ้าใส่น้ำหลัง
โอเคครับโอเคครับ
อ้าวพริกลงไปเฮ็ดวิธีพี่น้องเบิ่งครับเอาไปแกงกินแซ่บๆนำกัน
พริกลงไปแล้วเห็นยังไง
พริกแล้วก็เอาเห็ดลงครับแล้วก็นำปลาแดกปรุงไปตามคือเฮาแกงนี่นะแม่นก
เอาเฮ็ดลงก่อนบ่
แม่นเอาเห็ดลงก่อนพวกผักอันเฮาใส่น้ำหลังก็ได้ โอ้แต่ออนซ้อน
อืมเลยเด้อค่ะพี่น้อง้
โอ ยแต่ออนซ้อนดอกเห็ดเด้แม่นกเอ้ย แบบอุดมสมบูรณ์แฮงเนาะดอกใหญ่ หือ คันแม่นว่าขนาดก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วแหละมันใหญ่
ใหญ่แฮง
<laughs> เฮ็ดพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด
เฮ็ดอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเฮ็ด
โถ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  อืม
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่โอ้โหพอดำบ่ไง
เอาเลย
ใหญ่แฮง
แกงใส่ผักนางตูเนี่ยครับแล้วก็
หวานคือสิหวานคักเด้
แม่นเด้ได้ผักใส่มาใส่นำผักใส่ผักติ้วครับนี่ผักตู่อ่อน แซ่บๆโลดแล้วสูตรฝีมือแม่นกมื้อนี้
อืม แซ่บแฮงเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
นี่พอดำเบิ่งนี่
อืมถึงหม้อ <coughs> วิธีการใส่น้ำเฮาครับบ่ครับบ่บ่ฟ้าวใส่หลายเพราะว่าน้ำสิออกมานำเห็ดอีกรอบหนึ่งอยู่เนาะ แม่นก อืมส้มผักใส่ ใส่เบิดเกลือโลดใส่ผักใส่มันขมจักหน่อยครับเพราะว่าเห็ดปวกมันก็หวานอยู่แล้ว ว่าแต่ใส่ก็น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อืม เครื่องเคียงคือเย็นแท้เนาะ เย็นแห้งครับ เอาพอหม้อเดือดได้ที่ครับเราก็สิมาทำการปรุงรส อ่านี่น้ำปลาแดกครับปลาแดกนัวๆลงไป ปุ้ยสะใจอีหลี
จองใหญ่ๆเลยมันหม้อใหญ่เด้อค่ะนะ
เต็มบวงเต็มจอเลยครับอืมมีแถม
อีกหน่อยหนึ่ง แถม
เอา อันนี้ก็สิเป็นชูรสครับ
ผงนัวเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้พอดำเห็ดหูหน่อย
<laughs>
เฮ็ดได้ไดเหรอเนี่ย
มีดก็พอดำมามาอยู่เลยพอดำตัดอยู่ในหันนะระเบ้อเห็นมีดอยู่บ่ มีดมันระเบ้อโอ้โหพี่น้องเมืองเมืองขออนุญาตคนให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน อืมแกงดอกใหญ่ๆอดตัวอดตัวเลยครับ อืม
อืมพอดำอ่ะ
ตาอ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อนเอา แป้งนัวลงไปครับ
นี่
อุ้ย
ใส่หลายนัวหลาย
บ่แซ่บ บ่แซ่บบ่เชื่อ
ใส่ผักติ๋วเลยบ่ค่ะ
แม่นผักติ๋วผักหนึ่งตูลงเลยครับผักใส่ ผักติ๋วบ่ต้องใส่เบิดก็ได้เด้อแม่นกเออจะครึ่งหนึ่งพอดีพอดี นี่ผักนางตูมหอมครับโอ้ยใส่กันเลยเอาลูกโดดลงเนี่ย แถมลูกโดดนะครับบาดนี้พ้นแล้ว เอา เป็นได พี่น้องท่านใดสนใจครับเห็ดโผกเห็ดควรสามารถทักทายใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้ครับเด้อนี่ให้พี่ให้น้องเขาครับเห็ดใหม่ๆสดๆพี่น้องหลังจากฝนตกครับอยู่บ้านเฮามืดแนวอยู่แนวกินได้พี่น้องเอ้ย
อืม อืมเนี่ย
แต่ซ้อน
เป็นน้ำน้ำเลย้
โอ ยน้ำเม่นครับเพิ่นเดิน เอา หลังจากนั้นก็ซีมได้แล้วได้ไหมหนูเอ้ย ระเบิดบ่สิซีม ปลามันเดือดจักหน่อย
ซิมได้เลยบ่
อย่าเทศบ่ทันสุกครับ
ดอกไงแฮง
เอาเป็นผดอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดละโงโอ้ยเห็ดตาบครับ ว่าผิดว่าถูกพอดำก็ได้นี่ โอเค
อันนั้นก็คือ แม่น
อืม ซีมเลยไหมนก สุกแล้วบาดไอตัวตวดเลยบาด
สุกคักเลยเด้ สุกแล้วพอดำ
คือบ่ซีมดอกเห็ดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
หมูหวานแฮง ดอกเห็ดมันหอนเด้พี่น้อง
เอาแบบบ่ต้องเป่านะ
<laughs> ขนาดจับยังหอนขนาดนี้ อืม บ่ได้
อืม อู้ย เป็นไดพี่น้องพี่ลึกครับ อืม เห็ดปวกดอกใหญ่ๆครับแซ่บๆมื้อนี้แกงฮ้อนๆใส่ผักนางตูครับโอ้ยท่านใดสนใจครับสามารถทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาครับพิมพ์คำว่าสนใจเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกดอกใหญ่ๆงามๆหวานๆครับ